สำหรับวันนี้นัตตี้นะคะจะพามาชมนะคะในรุ่น XL Plus Sport ชุด F-150 Spider นะคะสกู๊ปสามารถเลือกได้นะคะ ทรงเตี้ยทรงสูงทรงฟิตอันนี้ค่ะมีให้เลือกได้หมดเลย คิ้วล้อหมุดขนาด 6 เป็น roll bar แบบแขนสั้นนะคะ ตัวนี้ของ Outlander สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้เช่นเคยนะคะที่ Channel M&N FORD นะคะสำหรับวันนี้นัตตี้นะคะจะพามาชมนะคะในรุ่น XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแคปยกสูงนะคะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 160 แรงม้า เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดสำหรับในรุ่น XL Plus Sport นะคะจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะจะเป็นรถที่ทางบริษัท จัดทำให้นะคะ จัดแต่งขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะนัตตี้ก็เลยจับมารีวิวนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้รับชมว่าในสไตล์การแต่งแบบนี้เผื่อมีลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่าคันนี้นะคะ จัดแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Channel M&N FORD ให้กับนัตตี้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะ ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยนะคะ M&N FORD กดไลค์กดแชร์ให้กับนัตตี้ได้เลยนะคะ ไปค่ะไปรับชมกันเลย ในส่วนของตัวกระจังหน้ากับชุดกันชนหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นในชุด F-150 Spider นะคะ ตัวอักษรฟอร์ดตัวใหญ่ตรงนี้เลยนะคะ จัดทำเป็นสีแดงเพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวของตัวรถ ในส่วนของตัวกระจังนะคะ เป็นสีดำด้านมาพร้อมกับไฟ LED ให้ 3 จุดตรงนี้เลย แล้วก็จะมีตกแต่งตัวตะแกรงรังผึ้งตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ ในส่วนของตัวชุด F-150 Spider สังเกตสัญลักษณ์เขานะคะ จะเป็นไฟ LED ตัว C แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านล่างที่เป็นตัวกันชนก็จะทำเป็นสีดำด้านมานะคะ ให้ตัดกับสีของตัวรถแล้วก็ให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นเนาะ ครอบไฟหน้านะคะ ติดตั้งให้เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงทางด้านบน ตัวนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปในแบบของทรงเตี้ยนะคะ จัดทำให้เป็นสี two-tone นะคะ ก็คือสีเดียวกับตัวรถสีแดงนั่นเองนะคะ ตัดด้วยกันกับสีดำด้านตรงนี้เลย ซึ่งสกู๊ปสามารถเลือกได้นะคะ ทรงเตี้ยทรงสูงทรงฟิตอันนี้ค่ะ มีให้เลือกได้หมดเลย เรามาต่อที่ทางด้านข้างกันนะคะ ในส่วนของทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้าน ตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะคะ จะไม่เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใด ในส่วนของงานติดตั้งนะคะ จะติดตั้งด้วย 3M นะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กยางขอบ 20 นะคะ ในส่วนของตัวแม็กเป็นออฟลึก-18 นะคะ ยางจะเป็นของยางนันกังนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R20 นะคะแม็กจะลึกออฟลึกนี่คือลูกค้าดูที่มือนัตตี้นะคะ กำลังสวยค่ะขณะนี้นัตตี้มองว่ามันจะกำลังสวยเลยนะคะ แล้วด้วยตัวลายแม็กด้วยนะคะ เข้ากันอย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะพอดี กับตัวคิ้วล้อนะคะ จะไม่เกิน กับตัว body ของตัวรถมากจนเกินไปนะคะ ใส่แล้วเข้ากันหล่อเลยค่ะตัวนี้ ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะนัตตี้มีให้เลือกมากมายหลายลายเลยค่ะ ตอนนี้มีลายอัปเดตมานะคะ น่าจะประมาณคร่าวๆถึง 100 ลายแล้วนะคะ ที่มีให้ลูกค้าเลือกอยากได้แบบไหนสามารถเลือกได้เลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่มีแบบเป็นของตัวเอง อยากได้ลายที่เป็นของตัวเองไม่ซ้ำใคร แจ้งนัตตี้ได้เลยค่ะนัตตี้จัดให้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นชื่อของบริษัทนะคะ autogallery Pathumthani นะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1นะคะ ถึง 5 ปีซ้อนเลยค่ะ ตรงส่วนมือเปิดนะคะ ติดตั้งให้เป็นเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอย แล้วก็รอยขีดข่วนพวกนี้ค่ะ ทางด้านบนติดตั้งให้เป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นราวหลังคาที่ติดตั้งโดยที่เราไม่ได้เจาะตัวถังรถนะคะ เป็นการติด กาวอย่างดีเลย แล้วก็เป็น 3M ยิงซิลิโคนให้นะคะ ไม่สามารถไปใส่ฐานแหลกได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะรองรับน้ำหนักไม่ได้ติดเพื่อให้ตัวรถดูเท่และดูหล่อขึ้นเท่านั้นค่ะ มาดูตรงนี้นะคะจะเป็น ตรงส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ ติดตั้งให้เป็นครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้าน ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเช่นกันบางทีเราไปเติมน้ำมันนะคะ ตัวเล็บหรือว่าแหวนอะไรเงี้ยค่ะของเด็กปั๊มที่เติมน้ำมันให้เรานะคะ ก็ช่วยกันรอยขีดข่วนได้ มาดูในส่วนทางด้านบนของกระบะนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้เป็น roll bar แบบแขนสั้นนะคะ ตัวนี้ของ Outlander เป็น roll bar เหล็กสีจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับ เป็นที่จับได้นะคะ ผูกของได้ มาดูในส่วนของไฟท้าย ติดตั้งให้เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ในตัว XL Plus Sport นะคะ จะมีสัญลักษณ์สติกเกอร์ของเขานะคะคำว่า Sport อยู่ทางด้านหลัง แล้วก็ Ranger ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะมากับตัวรถแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายสีดำด้านนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยเช่นกัน ตัวนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายแบบดาบค่ะ เรามาดูในส่วนของกันชนที่ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ยี่ห้อเดียวกันกับตัว roll bar ที่เราใส่ให้เลย มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนด้วย ในตัวของ Outlander เขาก็จะมีเป็นตัวแขนยืดออกมานะคะ ตัวนี้ติดตั้งอย่างดีค่ะ แล้วก็เหล็กใช้งานได้ดีเลย เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในนะคะ มาดูในส่วนของด้านในห้องโดยสารกันบ้าง ในรุ่น XL Plus Sport นะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าตัวเบาะผ้าของเขาอะค่ะ ตัวนี้จะไม่ถือว่า อมฝุ่นนะคะ แล้วก็เวลาทำน้ำหกนมหกอะไรเงี้ยค่ะ สามารถเช็ดได้เลยค่ะ เช็ดได้ง่าย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีมาในทุกตัวแล้วนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าของเรา หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะคะ มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินมาให้ด้วยเลยนะคะสำหรับรถยนต์ Ford ทุกรุ่นค่ะ อาทิเช่นนะคะ ในกรณีสมมุตินะคะ สมมุติลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำแอร์แบ็กแตกระบบการจ่ายน้ำมันถูกตัดระบบตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้ค่ะ จะโทรออกไปที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ก็คือเบอร์ 1669 นั่นเองนะคะ เขาจะทราบพิกัดเลยค่ะว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ไหน แล้วก็จะมาช่วยเราได้อย่างทันควันเลยค่ะ ถือว่าตัวนี้สำคัญมากแล้วนัตตี้กล้าการันตีเลยค่ะว่ามีแค่ค่ายเดียวเท่านั้นที่มีตัวนี้มาให้นะคะ มาดูในส่วนของตัวแคปนะคะ เดี๋ยวนัตตี้ขึ้นนั่งให้ดูดีกว่า ขออนุญาตขึ้นนั่งให้ดูนะคะ อันเนี้ย เราปรับเบาะมาเรียกว่าแทบจะสุดเลยสำหรับคนขับ เดี๋ยวจะมีใส่เป็นเบาะแคปให้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ถือว่านั่งสบายเลยนะคะ ในตัวรถเขาค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว headroom ตรงนี้ค่ะ ก็ยังไม่ชนเนาะ สูงแล้วก็กว้างนะคะ แคปเขาก็มีขนาดที่กว้างเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเก็บของได้ด้วยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีมาทั้งสองฝั่งเลยเก็บของได้ เก็บเครื่องมือแม่แรงอะไรพวกนี้ใส่ไว้ในนี้ได้เลย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของตัวแคปนะคะ XL Plus Sport แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบสไตล์การแต่งในแบบหน้า F150 แบบนี้นะคะ หรืออยากได้สไตล์การแต่งแบบไหนนะคะ สามารถดูรีวิวนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะ หรือโทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 095-952-2887 ค่ะ เป็นเบอร์ของนัตตี้เองนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งทางด้านบน และด้านล่างใต้คลิปนี้นะคะ มี location ของโชว์รูมให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะนัตตี้ขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหน ไว้รอชมกันค่ะ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ